สวัสดีครับ สำหรับ ผู้ที่มาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ คลิปวิดีโอนี้ก็อาจจะเป็นคลิปวิดีโอแรกๆนะครับ ในช่อง YouTube ที่ผมคิดว่าจะทำนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นการ แชร์ในเรื่องของ ผลงานที่ได้มีการทำนะครับ จริงๆผมอยากก็จะทำเก็บไว้นะครับ ก็ เป็นความทรงจำเนาะใน YouTube ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหน สนับสนุนก็ช่วยกด Like กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็จะเป็นผลงานชุดแรกๆที่ ผมทำไว้นะครับ ก็มีโอกาสได้ไปเรียนกับ พี่ท่านหนึ่งนะครับ ที่เคยทำงานด้วยกันนะครับ แกก็สอนเกี่ยวกับการเลี่ยมพระนะครับ ทั้งหมดนะครับ ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้นะครับ ก็ จนได้มาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็พัฒนาพยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนผลงานที่ได้ทำลงไปนะครับ ตัวไหน ทาง พี่ๆอยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็บอกได้นะครับ ผมก็จะพยายามเรียนรู้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นงานเสริมเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ผมก็พยายามทำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงาน ในการเลี่ยมเลี่ยมพระนะครับ เลี่ยมกรอบใสอะไรต่างๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนมันจะมีงานที่จะเป็นกรอบสีนะครับ เป็นลายเป็นสีสันก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนรูปเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นงานช่วงแรกๆที่ได้ทำไว้นะครับ แล้วก็พอทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีโอกาสได้ไปเรียนกับอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ ก็ แกจะสอนในส่วนของการเลื่อนการใช้เครื่องเลเซอร์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็งานก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เอ่อ จะมีลวดลายหน่อยนะครับ ต่อไปผมก็อยากจะไปเรียนการทำขอบข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลายด้วยนะครับ ด้านข้าง แต่ตอนนี้ยังยังทำไม่ได้ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นงานพวกลายผ้าต่างๆนะครับ ก็จะมี หลายสี ครับ สำหรับ เพื่อนๆที่มาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามชมผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย